สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ลูกสาวหล่า ฮะ เบิ่ง
เฮ้ยโทรมา
ผู้ใดล่ะโทรมา กิ๊กติ เฮ้ยกิ๊กโทรมาแท้ๆล่ะเสียงอูดดึง แม่กะลูก พูดเพิ่นมีกิ๊ก
เฮ้ยเรารับมึงเลยเหรอ
เอาบ่ฮู้รับอีก มันไปตาได้รับกันบ่นี่ ให้หลานนั่นไปรับเอง รับบ่ทันได้อยู่
โอ้ ฮัลโหลผู้ใด ฮัลโหล ฮัลโหล เป็นจังไดผู้ใดนี่ โทรมาหยัง ฮะ โทรมาหยัง
ผู้ใด
โทรมาหาอุ้ม อุ้ม พี่ป้ายโทรมารับสายแน่
เอิ้นน้องเบิ่งได้ยินบ่
อุ้ม พี่ป้ายโทรมา อุ้ม อุ้ม พี่ป้ายโทรมา รับบ่ ยินบ่เสียง
อิหยัง
บ่ได้ยินเลยสิ ฮัลโหล นั่น เป็นจังได
ฮะ ได้ยินเสียงพี่ป้ายบ่นั่นเห็นพี่ป้ายบ่นั่นเห็นพี่ป้ายบ่นั่น
ได้ยินเสียงพี่ป้ายบ่เห็นพี่ป้ายบ่นี่
เห็นหน้าพี่ป้ายบ่
ฮะนี่ไหม
<laughs>
พี่ป้ายโทรมา
เออพี่ป้ายโทรมา
อย่างไม่มีธุระอันใด ป้าย ป้าย เอิ้นเบิ่งป้าย พี่ป้ายเอิ้นเบิ่ง เอิ้นเบิ่ง เห็นไหม หึ คือบ่บอกกับพี่ป้าย สบายดีบ่ถามเบิ่งอยู่ไสมาอยู่ไสเดี๋ยวนี้ เอา อยู่บ้าน ฮะ
พี่ถามคนอยู่พี่
ถามครับถามคนนี้นะ นี่หยังวะ อีหลาบ่เว้าติ
นี่แม่เห็นพี่ป้ายบ่นี่แม่
ฮะ ถามเบิ่ง
เอาอยู่ทางดากสิได้ยินติเนาะ
โน่นหันมาบ่ะ หันมา นั่นเอาได้ยินบ่เอิ้นเบิ่งล่ะ เอิ้นน้องเบิ่ง เอิ้นบน เอิ้นบน เอิ้น เฮ้ย เฮ้ย เอาโทรศัพท์
บ่ฮู้บ่ฮู้ฮู้แต่ท้องก็มีตัง
โอ้ยมาอันไหนมาจับอันไหนนี่
นั่นน่ะเห็นพี่ป้ายบ่นั่นแม่
แม่นี่แม่ เอิ้นเบิ่งเอิ้นน้องเบิ่ง
นั่น
นั่น
นั่น เสียงผู้ใดล่ะ
ไม่สนใจเลย
โอ้เรื่องอยู่ในโทรศัพท์บ่ฮู้เรื่องเลย
ไม่ยังวะ ไม่รู้เรื่องเลย
เอาเบิ่งไหมเบิ่งเบิ่งไหม
บอกไม่แห้งเลย
ไปแล้วเอิ้นดังๆมันเปียง
บอกดังๆมึง
จะเปิดสุดแล้วตินี่
โอเคแล้ว เอา
โอ้ย เฮ้อ
เออเอามึง ฮัลโหล
เอ้ย เฮ้ยได้ยินพี่ป้ายบ่
สมบูรณ์ โอ้ย อัน นี่มาอันใดนี่ ฮะ
<laughs>
เขาเดินเจ้ามา เฮ้ย มานั่งเฝ้าอันไหน
เตรียมพร้อมสิไปถิ่มขยะ
ฮัลโหล สบายดีบ่เอาน้องมึง
บ่ฮู้เรื่อง บ่ฮู้ว่าพี่ป้ายอยู่ทางใน
เอา พูดอยู่ อุ้มบอกอุ้ม ฮัลโหล
<laughs>
ฮัลโหล
แนมบ่เห็นเลยแนมบ่เห็นพี่ป้าย นั่นแปลวสิแปลวอันนั้นแล้ว
ยังไม่เห็น
อ่ะพี่เบิ่งเบิ่ง ฮัลโหล นี่แหมฮัลโหลพี่ป้ายเห็นพี่ป้ายบ่นี่ ฮะ เออเห็นบ่ เห็นบ่นี่
เฮ้ยว่าเอาจังๆสิ
เห็นพี่ป้าย <laughs> พี่ป้ายหัวซักเลยว่ะ บ่คือดอกบ่ได้ยินบ่ฮู้ถ้าเห็นโตนี่จังสิแม่น ว่าสิให้เว้ากับพี่ป้ายเลยบ่ฮู้จักเว้าเลย นี่ฮู้แต่เว้าแต่กับมีทองมีตัง
บ่ว่าบ่
หาพี่ป้ายเร็ว
แล้วอีหยังดอกเว้าได้เป็นหยัง เอ้า เห็นบ่ เห็นบ่
<laughs> โอ้ยโอ้ย
เห็นบ่
บ่เห็นบ่ฮู้ บ่ฮู้ดอก ฮู้แต่มีตังกับมีทอง
อุ้มวะอุ้มวะ อุ้ม
นั่น เออ เสียงผู้ใดล่ะ นั่น เสียงผู้ใดล่ะ
เดี๋ยวพี่ป้ายบ่
นั่น แม่นเสียงพี่ป้ายบ่
เอาอีกเอาอีก
เออเออ
เออเออ เอา
เออ
เอา เอา เอาเออเอา
เฮ้ย
เออ ฮัลโหล
ได้ยินพี่ป้ายบ่
ฮัลโหล ฮัลโหลอ่ะ
<laughs> ฮัลโหลวะฮัลโหลวะ
ยังอ่ะ ยังเร็ว
<laughs> เอียงหูฟังอยู่ โอ้ยทอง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 ขาเจ้า
เอา เอา ได้ยินกันบ่ ฮัลโหล อ๋อ บ่ได้ยินดอก
บ่ฮู้บ่ฮู้ บ่ฮู้ว่าเป็นผู้ใดเลย แต่เห็นโตแท้จังสิแม่น
เออเออไอ้วะเอา
<laughs>
เอาวะ
เออ
เฮ้ยห้องแห้งว่ะ
เออเออเออ
ห้องแห้ง ฮัดเชยเบิ้ง ฮัดเชยเบิ้ง เออ
อืม
ไอ้อีก เอา
หูพึ่งล่ะ
เอา ฮัดเชย เออ
เฮ้อ เฮ้อ
อีก
เฮ้ย ผู้ใดล่ะ ฮะ
โอ้ย บ่คือ
บ่ฮู้บ่ฮู้บ่ฮู้
บ่ได้ยินดอก ฮู้เรื่อง
ฮู้แต่มีตังนี่
มีแต่มีตังค์จะมาหาอย่างเดียว
อยากให้แต่มีตังมาหาอย่างเดียว บ่ฮู้เรื่องเลยรับบ่ได้ดอกโทรศัพท์นี่
เจ้าบ่คือแล้วเจ้า
บ่มีความหมายแล
เจ้าบ่เห็นตัว้
ว บ่เห็นโตถ้าเห็นโตจังซี่อันนี้
บ่เห็นตัว ไอ้ตัวออกมาเบิ่งตัวนั่น เอาตัวออกมาเบิ่งตัว ตัวเป็นจังได เอานี่ล่ะปิดไว้ ตัวออกมา
นี่เป็นตูเลยนี่โคโลเคเลอยู่นี่
เอาปิด
ไถ ไถล่ะพี่ไป
โตออกมาแล้ว
เอ้ย ตกมาแล้วโอ้ <laughs> ตกแตกตกเต้น เออพี่จังสิหู
ตัวเบิ่งให้
พี่จังหู
เออ
โอ้บอล
เออเอาบอกเขาบอกในโทรศัพท์คือบ่ได้ยินเขา
ได้ยินบ่ เออ
ท่องว่าอยู่บ่ได้แล้วต้องเคลื่อนย้าย
เอา เออว่า
เออ เออ
อุ้มบุญ บายดีบ่โทรศัพท์มาหาคือบ่รับ
เนาะ
อืม อ๋อ
เออโทรศัพท์มาหาคือบ่รับ
โทรมาคือบอกน้ำบี
เออ เอาอยู่ เออบ่อยู่ เออ
คือบ่เว้า
เราจะค่ำ
ฮะ
เราจะค่ำ สี่ป่ะ สี่หรือห้า
เว้าอยู่ เออ
เว้าอยู่เด้
เออ
เว้าอยู่เด้นั่นล่ะ
พี่ป้ายไปไสมาถามพี่ป้าย เออถามเบิ้งพี่ป้ายไปไสมา
พี่อยู่พี่ล่ะบอกว่าพี่อยู่บ้านเนาะ
เออพี่เสียงอยู่
พี่อยู่บ้าน
เออ คือบ่มาหาอุ้มมา
พี่อยู่บ้าน พี่อยู่บ้านพี่อยู่ในบ้าน
ในโทรศัพท์บ่ฮู้เรื่องเลยว่าเป็นพี่ป้าย
พูดได้เปิดเสียงดังบ่
ดังอยู่แต่ว่าหั้นบ่ฮู้เรื่อง
บ่เห็นตู่
อยู่ซื่อๆเออบ่เห็นโตแต่เห็นโตนี่ฮู้เว้าเลย ถามเลยอย่างเดียว
เอาหูพึ่งบ่แม่นติดตอนนี้ แม่นบ่
ถามอย่างเดียวเลยแต่เห็นโตนี่ อุ้มอยากไปนำ
หาตังค์ แล้วพี่เอาตังค์มาให้ เอาตังค์เอาพี่ตังค์ได้บ่ได้เอาตังค์มาให้
เอาผู้ใดปลดปลอกคอตังเหรอ
ถูกแล้ว หาอุ้มแล้วหาอุ้มแล้วหาอุ้มก่อน
อืม ตังไปทางใดตังสิไปอาบน้ำละติ เออได้เวลาอาบน้ำยังถามตังเบิ่ง แดดลมลมตกแล้วไปหาอาบน้ำ อาบน้ำสระผม เห็นบ่ เออไปหาอาบน้ำสระผมบอกตัง หาอาบน้ำสระผมเลย ก็ทดลองให้เขารับโทรศัพท์นะคะผลออกมาคือบ่ฮู้เรื่องกันเลย ถ้าเห็นตัวแท้จังสิแม่น ก็ขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก็นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ